อ่ะเด็กๆครับข้อนี้ถ้าเราอยากจะทำขั้นตอนแรกเวลาเราจะแสดงวิธีทำให้คุณครูเปรมดูเนี่ยทำยังไง
เอาเปลี่ยนตัวส่วน
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไร อ่าเปลี่ยนจำนวนค่าเป็นเศษอะไร เศษเกินล่างคูณกลางบวกบนส่วนด้วยล่างสองคูณหกได้ บวกอีกหนึ่งได้ อัจฉริยะสิบสามส่วน เฮ้ยตามด้วยหารด้วย ใช่เหรอยี่สิบเจ็ดเหรอ แป๊บนึงใจเย็นๆสิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้า สิบห้าบวกสิบเอ็ด ยี่สิบหกส่วนสิบห้าบวกกับ แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดบวกอีกเจ็ด สิบห้าส่วน เฮ้ยอัจฉริยะ คูณกับ อ่าตัวนี้ลอกมาเลยสี่สิบห้าตัวนี้ลอกมาเลยเพราะว่าตัวนี้ทำไมครับสวยอยู่แล้วเนี่ยแค่บรรทัดแรกตอนนี้เปิดได้แล้วสวยงาม บรรทัดถัดไป มีหารมีบวกมีคูณ คิดอะไรก่อน ถ้าหารกับคูณเจอพร้อมกันครูเบนบอกว่าอะไร ซ้ายไป ซ้ายไป และอะไรอยู่ซ้ายครับ <laughs> หารอยู่ซ้ายงั้นต้องคิดหารก่อนตัวนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันอ่ะคิดตรงนี้ก่อนกลายเป็นอะไรสิบสามส่วนสองเหมือนเดิมเจอหารเปลี่ยนเป็น คูณ คูณด้วยอะไรครับ คิดดีๆต้องกลับเศษกับส่วน สิบห้าส่วน อืม ตัวอื่นลอกมาก่อนครับบวกบวกใช่ไหมครับสิบห้าส่วนแปดแล้วก็คูณสิบหกส่วนสี่สิบห้า อ่ะตรงนี้เราต้องคิดก้อนนี้แน่นอน ตัดได้ตัดบนคูณบน ล่างคูณล่างตัดได้ตัดอุ๊ยแอบเห็นสองตัดสิบห้าก็ไม่ได้แต่แอบเห็นว่าสิบสามกับยี่สิบหกเนี่ยเป็นครึ่งครึ่งกันเลย แม่สิบสามน่าจะได้ใช่ไหมครับสิบสามอะไรได้สิบสาม สิบสามอะไรได้ยี่สิบหก ถ้าตัดไม่ได้แล้วทำไง คูณเลยก็เอาหนึ่งคูณสิบห้าได้ ส่วน ไม่ใช่ สี่ แล้วก็ตามด้วยบวกครับสิบห้าส่วนแปดเหมือนเดิมคูณกับสิบหกส่วนสี่สิบห้า อ่ะ คำถามถัดไปคิดอะไรระหว่างบวกกับคูณ บวกกับคูณอะไรสำคัญกว่า คูณงั้นฉันจะคูณก้อนนี้ก่อนแต่ครูเบนไม่เขียนใหม่แล้วเพราะว่าอะไรมันตัดได้เลยแอบมองซิอะไรตัดกันได้ แปดหนึ่ง แปด สองมีอีกสิบห้ากับสี่สิบห้า สิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้า สามไม่มีตัวตัดแล้วครับตรงนี้ลอกตามมาใช่ไหมครับกลายเป็นสิบห้าส่วน ส่วนสี่บวก บวกอะไร
บวก บวก ส่วน สี่
อืมแปดมายังไงแปดมายังไง
สี่ส่วนสาม สี่ส่วนสาม
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของอันนี้ สองส่วนสาม ตายอย่าลายตายอย่าลาย สี่กับสามจะบวกกันได้เนี่ยเศษส่วนจะบวกกันได้เนี่ยอะไรต้องเท่ากันลูก ตัวส่วนต้องเท่ากัน สี่กับสามทำให้เป็นเลขอะไร สิบสองเก่งมาก สี่คูณอะไร
สาม
สามคูณอะไร
สามสี่
อ่ะคิดเลขครับ จะจบแล้ว ตรงเนี้ยสิบห้าคูณสามรู้อยู่แล้วเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าส่วน สิบสองบวก ทุกอย่าคิดเลขนานแปดส่วนอะไร
สอง
เอาบวกเลยครับ สี่สิบห้าบวกอีกแปด ห้าสิบสามส่วน สิบสอง สิบสองกี่ครั้งครับได้ใกล้เคียงห้าสิบสามห้ามเกิน สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หก สิบไม่ได้เกิน สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง สี่ สี่สิบแปดแสดงว่าหารได้สี่ครั้ง สี่สิบแปดลบกับเอาห้าสิบสามลบกับสี่สิบแปดได้เศษอะไร ห้าสิบสามลบสี่สิบแปดได้เศษอะไร เศษห้าส่วนอะไรลูก จบหนึ่งข้อแค่นี้ครับ ยากไหมครับ ไม่ได้ยากข้อนี้